สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิพามาหาแนวกินแนวอยากคือเก่าเนาะจ้าพี่น้อง อันดับแรกก็มาดังไฟก่อนเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาปิ้งลูกชิ้นน้ำจิ้มแซ่บๆแซ่บๆนะจ้าพันผักหลายๆจ้า ก็สิมาเสียบลูกชิ้นใส่ไม้ก่อนนะจ้ามื้อนี้ก็จะมีลูกชิ้นแล้วก็มีฮอทดอกเนาะฮอทดอกฮอทดอกชีสจ้ะ ก็แกะพลาสติกออกจากฮอทดอกก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ้า หรือว่าไส้กรอกเนาะบางคนก็เอิ้นไส้กรอกเนาะจ้ะพี่น้อง อ่าไม้ก็เสียบทีละอันทีละอันไปอย่างนี้ละจ้ะ เมนูง่ายๆเนาะจ้ะแต่ว่ากินได้ตลอดเลย นี่ก็เป็นลูกเป็นลูกก็เสียบไม้ละสี่ลูกก็ว่ากันไปจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็ทำเยอะมากประมาณยี่สิบสามสิบไม้นู่นแหละ จะได้กินกันหลายๆคนจ้ะ เมนูนี้กินเท่าใดก็บ่เบื่อจ้ะพี่น้องจ๋า น้ำจิ้มแซ่บๆ พันผักเยอะๆเนาะจ้ะ ลูกชิ้นก็เป็นลูกชิ้นหมูนะจ๊ะพี่น้อง เสียบไม้เสร็จแล้วแล้วก็มาย่างเตาถ่านที่เราดังไฟไว้เลย ก็ใส่ไฟอ่อนเนี่ยจ้ะ สันสิไหม้ก่อนเนาะพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาจ้า เพราะว่าย่านมันไหม้ <laughs> นี่เลยเห็นบ่เกือบไหม้บ่พี่น้องพี่น้อง เสร็จแล้วนี่เลยจ้า